สวัสดีครับ มื้อนี้ ไปอุดรมาแล้วเลยสิมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับ จังหวัดอุดรโอ้ เจริญครับ ผู้ใดอยู่จังหวัดอุดรนี่ก็รู้จัก แบบใดนะครับ อันนี้ผมหมอจะไม่ มันจะไปอุดรเทื่อเดียวเลยละ ผิดผิดเก่าผิดหลัง ตื่นหูตื่นตาเนาะ อืม ว่าหม้องเจริญหม้องใดฮะ ก็ถ่ายบ่ได้ถ่ายถ่ายเทิงรถ บ่ได้ย่างไปถ่าย บ่ได้ถ่ายวิดีโอนั่งนั่งนั่งเทิงรถถ่าย เบิ่งนำกันนะครับเด้อหม้องใดผู้ใด คนที่จังหวัดอุดรก็ จำได้ดอก โอเคครับ ชมนำกัน สวัสดีครับ อ่าชมนำกันนะครับเด้อ คลิปยาวๆนะครับนี่คลิปบ่ได้ตัดต่อเด้ครับนี่ ถ่ายมาไหนก็จั่งซั้น อ่าชมนำกันครับหม้องใดก็ ผมบ่จักเนาะถนนใดเป็นถนนไหนก็ได้ บ่ได้ลงลงถ่าย อือขี่แต่ในรถ หม้องใดพี่น้องเอ่อเคยมาเคย ผ่านแถวนี้ เป็นคนจังหวัดอุดร ก็บอกเอาเด้อครับเบิ่งเอาเด้อ อืมว่าหม้องนี้หม้องนี้คือหม้องนี้จั่งซี้นะเออ อันนี้ผมบอกบ่ได้ครับผมบ่บ่ค่อยมา มามื้อนี้มามื้อแรก ผมก็คนอุดรแหละแต่ว่าผมบ่ได้อยู่บ้าน มื้อนี้มีโอกาสดีก็เลยมา รีวิวให้พี่น้องได้ชม ได้ดูได้ชม ว่าอุดร เป็นจั่งใด เจริญขึ้นส่ำใด แต่ผมไปอยู่แต่กี้ผมมาแต่กี้ก็บ่ได้มาอยู่ดอกครับโทษ โทษที มาแต่กี้ก็ แถวนี้บ่มีหยังนี่ครับนี่ ข้างทางรถไฟทางนี้ บัดนี้มีหมด เป็น หม้องขายกับข้าวขายเสื้อผ้าหน้าแพรข้างทางรถไฟครับ ยู บี ยู ดี ยู ดี ลืม ไปเรื่อยไปทางหน้าทางตามตก ตรงข้ามฝั่งข้างขวา มันสิเห็นเซ็นทรัลอุดร ผ่านเซ็นทรัลอุดรนะครับไปทางตามตกเรื่อยๆ โปรดดูโปรดชมให้จบนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกคนทุกคน อืม ที่พี่น้องอยู่ เขตอยู่ภาคอีสานที่อยู่ทั่วทุกมุมโลก เบิ่งแต่ผู้ใดได้เบิ่งคลิปผมล่ะ อืมผู้ใด เคยมาอุดรก็สิคิดพ้อนะครับ ก็สิพ้อโอ้อุดร เคยไปเทื่อหนึ่งก็พอได้ระลึกถึงความเก่าความหลังนะครับ เออแล้วมารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมว่าซั่นล่ะ ซุมเฮ็ดงานเมืองนอกโดน โดนโดนทีมาบ้านที อืม บ่ค่อยได้ไปหั้นไปนี่ บ่ค่อยไปเที่ยวอุดร ทั้งในเมือง เออเบิ่ง ได้มารีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ผู้ว่ารำคาญก็บ่เป็นหยังนะครับเด้อ กดผ่านนะครับ กดผ่านได้บ่เป็นหยังนะแต่ขอกดไลค์นะครับจัก เอามือนิ้วอ่อนนิ้วน้อยๆนี่กดปั๊บเลยครับ เออกดไลค์นี่รูปนิ้วโป้มือแล้วครับยกขึ้น เออโป้มือยกขึ้นเลย อืม เดี๋ยว มือยก แล้วก็ พี่น้องที่ชมก็ มาดูมาชมแล้วก็ชมให้จบเลยครับ สี่แยกหอนาฬิกา ตะกี้เป็นนาฬิกาเข็มเด้ครับ บัดนี้ นาฬิกา โอโต้เด้บัดนี้ มีตัวเลขเด้บัดนี้อืม สิบเจ็ดนาฬิกากว่าเด้ครับนี่ฮอดนี่ห้าโมงแลง นี่ห้าโมงแลง ห้าโมงสามสิบสาม บ่จื่อ <laughs> บ่จำ ห้าโมงสามสิบสามนาที น่าสิไปทางตามตกนั่นล่ะครับ เบิ่ง เบิ่งหน้าไปทางหน้านี่ก็ ทางเอ่อ สนาม งานทุ่งศรีเมือง แล้วเขาสิจัดงานนะ งานสงกรานต์เด้ตั้งเวทีอย่างใหญ่อยู่ตั่วเอาเบิ่งนำกันครับแม่นอีหลีบ่ ก็บ่ได้ไปเบิ่งดอกว่า กดไลก์กด นี่นะครับเลี้ยวขวาทางนี้ กำลังติดไฟแดงอยู่ ติดไฟแดง ชมให้จบเด้อครับเด้อ กรุณาหลายๆ กรุณานะครับ มันตั้งกลางครับเลยเห็น การงาน งานจุงเสียเมืองเสียเมือง มัน งานก็เจ้า สิแม่นเปิดมื้ออื่นล่ะสิที่สามสงกรานต์ งานสงกรานต์ บ่มีฝนตกนะครับบ่มีฝนตก ฝนบ่มี อากาศครึ้ม แดดบ่จ้าปีนี้บ่ร้อนนะครับ อืมสงกรานต์แต่เก่าร้อนเด้ ปีนี้บ่ร้อน เมื่อกี้จังกูปีกูปีสาม สามสิบกว่าสี่สิบ ปีนี้ยังสามสิบกว่าบ่หลาย กายนี่โอ้ยมาเนี่ยร้อนแท้ ร้อนจนออกห้องแอร์บ่ได้หรอกไป เปิดพัดลมก็ร้อน ปีนี้โอเคอยู่ โอ้นอกเรื่องนะครับนอกเรื่อง อันนี้มันต่อเนี่ย มันตามดอกของ กลับขึ้นเดี๋ยวนี้ ไปทางมันตัน พวกถนนคนเดินก็จะปิดทาง ขายกับข้าวกับน้ำ อวยมาทางนี้มันนะทั้ง ตามดอกของสนามหลวง บ่แม่นสนามงานทุ่งทั่วที่โอ้ยพี่จิกตึกเนาะ แถว เชียงซุน เอาหยังเชียงซุน ห้างเชียงซุนบ่ อันเลยสิไปทางตามมันตก ทิศตะวันตก ไปทางทิศตะวันตกนะครับ ก็สิไปเรื่อยๆ โอ้บ่ตัดต่อมันยาวหลาย ก็เลยมาพี่นะขากลับดิบัด กลับยามคืนเนาะไปเยี่ยมคนป่วยมาแล้ว ยามคืน กำลังค่ำล่ะค่ำ เบิ่งรีวิว ให้พี่น้องเบิ่งได้ชม ซึ่งอยู่เมืองนอกเมืองนา เมืองกรุงเมืองลางต่างประเทศ ทุกมุมโลก ที่เบิ่งคลิปผมนะครับ อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ นี่นะกดไลค์กดแชร์ให้เบิ่ง กดไลค์กดแชร์แล้วก็ ชมให้จบ คนอยู่คนจังหวัดอุดรสิรู้จักได้ดอกครับ อันนี้ถนนนี่มันถนนออกจาก จังหวัดอุดรนะครับไปทางไปถนน เอ่อ อุดรขอนแก่น ทางอุดรขอนแก่นเนี่ยเดี๋ยวหัวกำลังสิออกนะออกทางนอกเมือง มุ่งหน้าออกทางนอกเมืองนะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าสิไปรีวิวทางอื่น ทางอุดรสกล โอ้ยมื้อหน้าวิวหน้า มื้อนี้โอกาสดีกัน ผู้ใด เดี๋ยวเบิ่งได้ชมแล้วก็อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อ สมความมุ่งมั่นปรารถนาในกิจจังไดก็ จังไดก็ได้จั่งซั้นนะครับ ทำดีได้ดีแต่ละครับสงกรานต์นี้ ขับรถระมัดระวังเด้อครับเด้อ